แม่น้ำก็อยู่ตรงนู้น ฝนตก ฝนตก บริเวณนะคะในโรงแรมชั้นล่างตรงหน้าต่างนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ วิวสวยมากค่ะ อยู่ตรงหน้าต่าง อันนี้กลางวันนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ วันนี้วันที่ 6เนาะ ไม่ใช่ดิ วันนี้วันจันทร์แล้ว วันจักรีฝนตกต้อนรับวันจักรีค่ะ ที่เมืองไทยค่ะ อยู่โรงแรมที่ถนนข้าวสารนะคะ ใครที่ชอบบรรยากาศนะคะชมเรือ ตอนนี้เราก็มาเดินแถวถนนจักรพงษ์หรือเปล่านะ <laughs> อาจจะเรียกไม่ถูกเดี๋ยวดูป้ายทีสถานที่ก็อยู่ใกล้ๆถนนข้าวสารนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปวัดโพกันจ้า ตรงนี้เขาเรียกถนนอะไรนะ รถก็ไม่เยอะมาก สนามหลวง สนามหลวงฮะสนามหลวงที่ไหนครับ ที่ไหนครับ ไม่บอก ดอกไม้ดอกไม้แถวสนามหลวงค่ะ อากาศร้อนมากแถวสนามหลวงมีรถนิดหน่อยค่ะ สนามหลวงจ้าเตรียมตั้งเวทีแล้วนะคะไม่รู้มีคอนเสิร์ตหรือเปล่าจ้า อากาศร้อนๆนะคะ ที่สนามหลวง ช่วงเมื่อเช้านี้ฝนตก ก็เลยมีคนมาเดินไม่มาก ช่วงนี้เที่ยงครึ่งแล้วค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะวัดไปชมกันใกล้ๆค่ะ Ja, อันนี้ Ja, ich hab dir gesagt. อันนี้เหมือนเขาสร้างใหม่นะคะ อยู่ข้างสนามหลวง เรายังไม่เคยเห็นกันเลยค่ะตรงนี้ วันนี้ก็เป็นวันจักรีนะคะ นักท่องเที่ยวตอนนี้ก็แดดร้อนอาจจะยังไม่ออกมาเดินกัน 31 องศาเองค่ะ ร้อนนิดหน่อย เดินได้สบายสบาย ท่านผู้ใดที่จะไปวัดพระแก้วนะคะ สามารถเข้าทางนี้ได้นะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนแล้วก็เดินทะลุไปตรงนู้นเลยค่ะ และตรงนี้นะคะที่ก่อสร้างใหม่ที่เราเห็น แต่ก็ยังหาชื่อ ยังไม่เจอนะคะ ใครรู้บ้างตรงนี้ เราเข้าไปชมท่าวังกันนะคะ ข้างในมีอะไร ข้างในก็จะมีของขายเสื้อผ้า หมวกกระเป๋า ตรงนี้น่าจะมีเพลงท่าวังนะคะ มีร้านอาหารนั่ง มีของขาย อีกไหม
Nein, erstmal.
อากาศครึ้มๆ เดี๋ยวเราจะหาเรือข้ามฟากนะคะ ไปไอคอนสยามกันค่ะ
ไป Chao Phraya to Icon Siam.
โอเค ไปทางไหน Wo gehen?
ไปไอคอนสยาม
Wohin? Diese Seite oder?
ผมไม่รู้ครับ
Du sagen. ไป ไปกัน ติดกับวังหลวงนะคะ เราก็เดินมาทางนี้
Willst du eine Hut?
Ja, ไป Schauen.
Siam.
Glaube die. Wohin?
ไอคอนน่ะ
วัดอรุณ
ไอคอนติดลูกค้าอยู่เห็นไหม
Mahanakhon. Dann weiter unten ist Icon Siam.
เราข้ามเรือมาไอคอนสยามกันจ้า มาเดิน ไอคอนสยาม นี่คือสระน้ำที่โรงแรมนะคะ มีดอก อะไรเอ่ย ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ทานอาหารตรงสระน้ำนะคะ ตอนเช้าทุกวัน อาหารเช้า ด้านใน ที่นั่งทานอาหารเช้านะคะ กับบรรยากาศตกแต่งสวนหย่อมค่ะ หน้าโรงแรมก็จะมีอันนี้นะคะ เขาเรียกอะไรนะ จอก มีอยู่ในกรุงเทพค่ะ ติดถนนข้าวสารเลยค่ะ ดอกคูณออกแล้วจ้า ต้อนรับวันสงกรานต์ นะคะ ตรงนี้ก็เป็น ที่สวน พักผ่อนค่ะ เมรุมาศ ที่ถนนแถวถนนข้าวสารนะคะ